วันนี้หมอพามาดูเคสตัวอย่างที่เป็นเคสฟันล่างคร่อมฟันบน เคสนี้เนี่ยมีปัญหาที่ จัดฟันมาแล้ว แล้วก็ฟันยังดูแอ่นแล้วก็เอียงอยู่ จะเห็นได้ว่าไอ้เส้นตรงกลางนี้ที่เรียกว่า midline เนี่ยบนกับล่างยังไม่เท่ากัน ทีนี้เคสนี้หมอ plan ว่าเราจะถอนฟันหนึ่งซี่ก็คือซี่หลังเขี้ยวตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะดันฟันทั้งหมดให้เข้าไปพร้อมกับแก้ไข ให้ฟันมันตรงกันด้วย หลังจากสแกนฟันเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเห็นภาพเลยชัดเจนว่า เราจะแก้อะไรได้บ้าง จากฟันที่เอียง ซ้อน แล้วก็ เหยินเนี่ย ก็จะเข้าไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าอยากจะปรึกษาจัดฟัน ก็สามารถมา ตรวจปรึกษาแล้วก็สแกนฟัน ให้หมอช่วยทำการรักษาและวางแผนการจัดฟันให้ดูได้เลย ที่ครอบครัวฟันดีทุกสาขานะคะ